หล่อดีและอะไรก็ดี ถ้าได้ก็ดีที่เขามีเมียแล้ว หล่อจังละฉันยังอยากแซวถึงมีเมียแล้ว เอาเถอะเอาเถอะ <laughs> อุ้ยผัวเจ้าของตัวนี้หากินตับมึง <laughs> หลังจากที่เขามาถิ่มข่อยไว้ป้ายรถเมล์ <laughs> ข่อยกับผัวข่อยก็ต้องนั่งรถเมล์กลับ <laughs> ข่อยสิได้อรรถรสบัดทีนี้แหละซุมเจ้าเอ้ยบังหยิดข้อซองหยิดข้อซองชีวิตในกรุงเทพเวลารอรถเมล์มันมีการได้ลุ้นได้ซุมเจ้าค่ะ <laughs> จะบังดูดิมาแล้วมาแล้วมาแล้วข่อยนั่งรถสาย88ซุมเจ้ามันสิผ่านหน้าบ้านข่อย ข่อยกับผัวข่อยก็สิพาลองนั่งได้บัดทีนี้โดนมากๆเลยข่อยบ่ได้เคยนั่งรถเมล์จักเที่ยซุมเจ้าปอสาย88มันผ่านหน้าบ้านข่อยผัวข่อยก็ตื่นเต้นมึงเนี่ย <laughs> ไปนำกันสองคนจ่ายค่ารถเมล์นะคะเพื่อนๆค่ะคนละ20 บาทพะนะพ่อใหญ่อันนี้แล้วบอกว่า20 บาทขอเพิ่นว่า <laughs> ข่อยก็ฟ้าวจกให้เราปะโถข่อยขึ้นรถเมล์มาซุมเจ้า <laughs> บ่มีผู้ใดเลยเบิ่งดูดิ มีอยู่ผู้เดียวนั่งอยู่ข้างหลังข่อยพุ่นนะเบิ่งนะข่อยซิมตาน้อยเบิ่งเล่าข่อยตื่นเต้นนะเพิ่นก็สิงงข่อยอยู่ว่าอีห่านี่มันคือตื่นเต้นหยังกระดอกกระเดียแต่บ่ได้ <laughs> บ่ตื่นเต้นจังไดบ่เคยนั่งรถเมล์โดนแล้ว โดนแล้วนี่เป็น10 ปีนี่ก็ยังว่าห่วยอีหลีจำฮอดค่ารถเมล์บ่ได้ว่าเท่าใดซุมผู้เจ้าปอนี่มันเท่าใดยังบ่จักเลยรถเมล์ค่ะเจ้าเบิ่งดูนี่ข่อยอยากให้ซุมผู้เจ้าเบิ่งโอ้ข่อยเฮ็ดคลิปยาวอีหลีคลิปนี้เพราะว่าข่อยตื่นเต้นข่อยเฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งข่อยนี่แหล้วซุมเจ้าบ่เบิ่งข่อยก็อย่า <laughs> สุดยอดอีหลีว่ารถเมล์สะอาดสะอาดซุมเจ้าเบิ่งแน่นี่ข่อยได้ตั๋วมาแล้วบัดทีนี้สบายใจหาเพิ่นคิดว่าข่อยบ่ทันจ่ายค่ารถเมล์เนาะ <laughs> ข่อยมีหลักฐานแล้วข่อยเก็บไว้อย่างดีโอ้สิใส่กรอบไว้วะ <laughs> เพิ่นก็ยังแนมข่อยเด้อีนี่มันคือจังล่าเริงแจ่มใสคักแต่เพิ่นว่าผัวข่อยก็บอกเจ้าอยู่นิ่งๆแน่อยู่นิ่งๆแน่อย่าสเป็นกะดีกะดาคือจังบ้านนอกเข้ากรุงไรพะนะเอ้าข่อยตื่นเต้นแหมเจ้าก็สิให้ข่อยว่าจังไดล่ะ <laughs> หัวสะอิกสะอุยบัดที่นี่พ่อใหญ่นั่นเราก็สิส่งรำคาญอยู่เนี่ยเนาะเอ๊ะอีนี่มันบ่เคยขึ้นรถเมล์บ่กูโอ้ยกูหนีจากมันก่อนกูรำคาญว่ะเพิ่นก็เลยลงเด้บัดที่นี่บ้านนี่สว่างเลย <laughs> ข่อยกับผัวข่อยอยู่กันสองคนปัดติโตซุ่มเจ้า คนรวยก็บ่ได้นั่งแบบนี้เด้อเห็นบ่เนี่ยเจ้าเบิ่งเด้อมีคนขับรถให้นั่งนั่งกันสองคนผัวเมียนั่งติดกันแอดแตดอยู่ <laughs> สุดยอดอีหลีวะปาดข่อยกันล่าเรื่องจำใสพวนแล้วบ่นั่งได้ข่อยผัวบอกผัวข่อยถ่ายคลิปพุ่นเด้ถ่ายให้ข่อยแน่เอ้ยโดนๆข่อยได้มานั่งแบบนี้แล้วมันนี่สว่างอีหลีโอกาสเหมาะอีหลีเด้ <laughs> ข่อยนั่งบ่ติดทีเลยซุมเจ้าจนผัวข่อยรำคาญไปเบิ่งดูนี่ผัวข่อยบอกอู้ข่อยใจหายเจ้าเด้เป็นหยังคือเป็นคนแนวนี้ว่าซั่นเอ้าก็ข่อยเป็นแบบนี้เนาะบ่แม่นเจ้านี่นั่งตากแดดอยู่ฝั่งนั่นก็บ่หยับจักเที่ยแดดมาฝั่งพุ่นบ่หยับอยากอายเขาว่าซั่นฮอดบ่มีไผสิไปอายไผหยังข่อยก็หยับมานั่งพี่พุ่นน่ะถ่ายหม่องหันถ่ายหม่องนี้ไปเลยลูกพี่ข่อยก็ว่าจั่งสิถ่ายวิวไม่ซุมเจ้าเบิ่งข้างๆผ่านไปประชาอุทิศ33เด้ข่อยมาจากหม่องอูที่ข่อยเอารถไปเข้มสีรอบคันน่ะนะข่อยก็ได้มึงแน่มีฮอดหม่องกดบัดที่นี่ป๊าดรถใหม่กินเก๊กยังบ่ทันได้ออกอยู่ซุมเจ้าโอ้กินเก๊กแหมปัดโท โอ้ย ข่อยอยากกดเล่น โอ้ย เพิ่นบอกว่าอย่าไปกดเด้อ บ่ลงก็อย่ากด เพิ่นว่า แต่ผัวข่อย ฮ้องว่าข่อย เจ้าอย่าไปมึนมือหลาย ข่อยปานมากับเด็กน้อยแล้วว่า ข่อยละเบื่อเจ้าอีหลีเลย เพิ่นว่า หาลางเทื่อนี่ เพิ่นว่า เบื่อก็สิเฮ็ดหยัง เบื่อเจ้าสิเฮ็ดหยังข่อย ข่อยเป็นเมียเจ้า <laughs> พุ้นน่ะ ฮอดแยกประชาอุทิศ 90 แล้ว ซุมเจ้าคือเร็วแท้ เว้าแป๊บเดียวหนึ่ง เร็วฮ้าย <laughs> ผ่านตลาดทุ่งครุ เห็นบ่ ซุมหมู่เจ้า ข่อยถ่ายตลาดทุ่งครุมาให้ซุมหมู่เจ้าเบิ่งนี่ เห็นบ่นี่ โอ้ ตลาดใหญ่เด้เนี่ย เดี๋ยวใกล้สิฮอดบ้านข่อยแล้วดิ บัดทีนี้ก็บ่มีผู้ใดขึ้นจักคน บ่แม่นเขารังเกียจบุข่อยติวะ <laughs> ไปๆ เตรียมโตใกล้ฮอดบ้านแล้ว ซุมหมู่เจ้า ตลาดมารวยเลย ตลาดน้อสายชลมา ข่อยก็กดกิ่งเด้บัดทีนี้ เอ้ย ข่อยได้กดกิ่งบัดนี้ล่ะ อย่าลงไปข้างล่างเด้อเนี่ย ประตูสิหนีบคอเอาเด้ วัลภา <laughs> ตื่นเต้นอีกแล้ว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ไปแล้ว เปิดประตูลงรถแล้ว บัดทีนี้ผัวข่อยว่าย่างเข้าบ้านก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าเด้อ บัดทีนี้ ถือได้กับข้าวพุ้นนะ <laughs> หิ้วต้องต้อนต้องต้อน โอ้ย บ่มีรถขับ <laughs> แต่อยากหัวผัวว่าหมดสภาพ อันบ่มีรถขับผู้ชายเดี๋ยวนี้ <laughs> ต้องมีรถนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าบ้าน ซุมหมู่เจ้าเอ้ย เบิ่งแน่พุ้นน่ะ แตนแลนแตนแลนแตนแลนแตน ปัดโธ่ บ่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้มาโดนแล้วว่าม่วน บัดทีนี้ไปจังซี่ ออกนอกบ้านแต่ละเทื่อนี่ม่วน ผัวข่อยก็ว่า อุ้ย ม่วนผู้เดียวเจ้าละ ข่อยละเป็นหงุดหงิดเจ้าอีหลีเลยว่าซั่น จ่ายค่ามอเตอร์ไซค์ข่อยนำเด้อเจ้าน่ะนะ <laughs> ผู้ละ 20 บาทว่าซั่น ไปอ้าย ไปไป ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาส่งข่อย ก็ว่าจั่งซี้ละ <laughs> เอากุญแจบ้านมา ผัวบอก กูละใจฮ้าย หิวข้าวก็หิว เร็วๆ เนี่ยเจ้าน่ะนะ ขอบคุณที่รับชมคลิป